สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Wafer นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็แค่อยากจะมาแถลงการนะครับ เป็นแถลงการเกี่ยวกับช่องของผมอีกแล้วนะครับผม EP เท่าไหร่เราก็ไม่รู้เพราะว่ามันนานมากๆแล้วด้วยจำไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็มาตกปลานะครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยคลิปมันต้องออกมาประมาณนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม Wafer คุงนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานแสนนานเลย เพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับแก๊ง My Family นะครับผมที่เล่น VRChat ด้วยกันนะครับผม ก็จะมีชิโร่เจ้าเก่าเจ้าเดิมหรือว่าพี่เติ้ลนั่นเองนะครับผมหันมาทักทายกล้องก่อน หันมาทักทายกล้อง
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็คุณ นัสึกิเกะเกะเรียกว่า 1D38 แล้วกันนะครับผม
ครับ สวัสดีฮะ
แล้วก็มี
เดี๋ยวนะได้เหรอ
ลูปัสแล้วก็คุณลีมอยู่ข้างหลังนะครับผมย่อตัวหน่อยลูกไม่เห็นหน้า นี่วันนี้เราพาเด็กสองคนก็คือผมกับคุณชิโร่นะครับ จะมาฝึก ใบสอบใบขับขี่นะครับผมกับมอไซค์ข้างหลังนั่นเองครับ นี่เลยมอไซค์เห็นไหมมอไซค์ข้างหลังไหม
อ่ะ
นี่ มอไซค์ไหม นี่เลย เราจะไปฝึกกัน ตรงนั้นเลยนะ โอเคเอาล่ะนะ สังเกตไหมครับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติกับคลิปที่เกิดขึ้นนะครับผมอย่างแรกเลยลองฟังเสียงดู
เคสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ
จะสังเกตว่าเสียงมันแตกนะครับเสียงมันแตก
ผม Wafer คุงนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานแสนนานเลยเพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะ
เป็นเพราะว่าผมเนี่ย ใช้ วอลลุ่มของเสียงเนี่ยเกิน 100% ของ โปรแกรมนะครับผมก็เลยทำให้เสียงเนี่ยมันแตกขึ้นมาเลย แตก กระจุยเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ นั่นแหละครับผมและอย่างที่สองก็คืออันนี้ครับ
ไปเรามาลองขับกันดีกว่า
ทำไมนั่งไม่ได้อะ
นั่นแหละครับผมอย่างที่สองก็คือนั่นแหละ คือกล้องเนี่ยที่ผมวางเนี่ยผมดันไปปลดล็อกมันนะเด้
มันขี่ยังไงอะ
มันก็เลยไม่อยู่กับที่เลยทีนี้มันก็ขยับไปมาใช่ไหมล่ะ
อ๋อนี่ มันต้องขี่
พอขยับไปมาเนี่ยมันก็เลยทำให้
นี่ อ๋อแล้ว
คลิปเนี่ยมันเสียไปเลยไง เพราะมันขยับไปมาถูกต้องไหม อ่ะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะ มันจะต้องออกมาจากเป็นคลิป ที่ดี จริงๆผมก็อยากจะขอโทษคนที่มาอัดคลิปวันนั้นด้วยไง เพราะว่า
มัน
เขาอุตส่าห์ตั้งใจมาอัดด้วยนะ
ไม่ได้นะครับผม เมื่อกี้กว่าจะขับกันได้นี่นานมากผมมอไซค์ปลิวไปด้วย
แต่ว่าคลิปกลับเสียซะงั้นน่ะคลิปเสียเฉยเลยไง
ถ้าสังเกตดีๆใช่ไหม
ก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องมานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นะฮะ
ปลาก็ไม่ได้ แล้วก็อย่างหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับ จริงๆก็แค่จะมา สิ่งที่เรียกว่า จะมาบอกว่าผมกำลังจะกลับมาทำช่องอีกแล้วนะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละ ก็แค่จะมาบอก ก็แค่นั้นแหละ คือตั้งแต่นั่งตกปลามาเนี่ย คือยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงอ่ะ ให้มันไปไกลๆ ต้องปลด ปกติเนี่ยต้อง ปลดลอกใช่ไหม ปลดลอกแล้วก็ ปลาใช่ไหม แต่ประเด็นคือพอปลดลอกปุ๊บเนี่ย สายมันห้อยอย่างนี้เลยไง มันก็ทำให้ปลดไม่ได้นะ แย่เลยนะ จริงๆ <laughs> เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมาบอกว่าผมกำลังจะกลับมาทำคลิปแล้ว แล้วคลิปก็จะเป็นคลิปประมาณใน VRChat แล้วก็เกมต่างๆนานาก็จะตามมาทีหลังนะจ๊ะ เอาเป็นว่าก็แค่มาบอกแค่นี้แหละ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย โอเคนะ เราจะออกรถกันแล้ว โอเค โอเค พร้อม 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 หนึ่ง สอง ไป เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค โอเค ไป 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 ไป